แบ็คโฮกำลังแต่งทางครับ ลงไปเอาดินอยู่ชั้นที่สองนะครับ เป็นดินทรายอีกต่างหาก เป็นตาขึ้นยากจักหน่อยครับ แต่ว่าจั่งใดก็ต้องได้ลงไปเอาแล้วครับ แบ็ค โฮของทีมงานผู้ใหญ่ประเสริฐครับ ครับโดยทหารเต้ย เอาเนียนๆเอาเนียนๆ บ่เนียนนี่ ดันส่งทุกรอบทุกคันเลยเดะนี่ <laughs> อันนี้ Sany เอส วาย หนึ่งสามห้า ซี นะครับ ของทีมงานผู้ใหญ่ประเสริฐ อำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นครับ เสียอย่างเดียวจะเป็นดินทรายนะครับ ถ้าเป็นดินเหนียวหรือ ดินลูกรังนี่บ่น่ามีปัญหาครับสำหรับทางขึ้นแค่นี้นะครับ เอา เดี๋ยวรอชมว่าสิขึ้นได้บ่นะครับเดี๋ยวรถลงไปใส่ดินก่อนนะครับ ลงมาแล้วนะครับ เดี๋ยวใส่ดินจักสองตัก ยำทางมึงครับ ลองมึงก่อนนะครับ โอ้ โอ้โหดีแล้วครับดินทราย ฟรีแน่นอนครับ <laughs> นี่ขนาดใส่สองตักนะครับ เดี๋ยวลองใส่ เต็มรถบ้างครับว่า สิได้ดันท้ายส่งบ่นะครับ เจ้าหนูแดงนี่ดินอย่างอื่นนี่บ่ย้านครับย่านอย่างเดียวคือดินทรายครับ <laughs> พุ่นครับไอ้แหม่มก็ติดอยู่เทิงๆพุ่นครับโอ้ยนี่แหละครับดินทรายครับปัญหาของรถบรรทุกดินนะครับพุ่นนะครับติดอยู่เทิงพุ่นน่ะยกดำเราก็ยังบ่นั่นนะครับ อีกหนึ่งปัญหาของอาชีพครับ <laughs> โอ้ยขึ้นได้บ่เนาะบัดนี้แหม่มนะครับติดดินทรายเลยครับเนี่ยเจ้าหนูแดงคือกันแหล้วครับเนี่ยจะเบิ่งรถครับนี่มันจะไปได้บ่นี่นะครับเอาเต็มแล้วเดี๋ยวลองเบิ่งครับเที่ยวแรกสิแหกมาถึงสิได้ดันนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับไปรอดบ่รอดรอดบ่รอดแย่แม่งติดอยู่โอ้ยเออหนูแดงรอดนะครับเที่ยวแรกเออดินยังเปียกอยู่นะครับแย่แม่มติดเอาสู้ๆครับทีมงานนะครับกลับมาเป็นเที่ยวที่สองครับผ่านไปสี่ห้าขั้นขึ้นไปนี่ก็ทางแน่นแล้วนะครับนี่ครับแต่ว่าลองลงมาเอานี่อยู่ด้านซ้ายนี่เป็นน้ำทั้งหมดนะครับ <laughs> วันนี้ครับเลื่อนไปอาจสิมีเละมีลมมีจมนะครับเอาเข้ามาชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องวิถีรถบรรทุกดินครับนี่แหละครับเอาบรรยากาศการทำงานของสายอาชีพรถหกล้อดำดินมาให้พี่น้องได้รับชมครับเดี๋ยวผมลองขึ้นเบิ่งเที่ยวที่สองครับนี่ขึ้นง่ายบ่นะครับหลังจากเที่ยวแรกนี่ลงมาเอาเป็นขั้นแรกนะครับ ลองเบิ่งครับ เกียร์หนึ่ง โอ้โห ทางด้านซ้ายเริ่ม เอียง ไปแล้วนะครับเพราะว่าอยู่ติดกับน้ำ โอ้โห ขึ้นได้แต่ว่าก็ต้อง ใส่แรงเหยียบจังหน่อยครับ ตายแล้วครับบาด <laughs> นี่แหละครับ วิถีรถบรรทุกดินนะครับ